สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ ระบบแอร์ของรถ Toyota ativ กันนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ปุ่มซ้ายมือนะครับคือปรับ speed พัดลมนะครับ หมุนขวานะครับก็จะเพิ่มขึ้นทีละ speed นะครับอันนี้ speed สองนี่ speed สามนะครับ แรงขึ้นนะ speed สี่ speed ห้านะครับนี่นะครับ ถ้าเราหมุนซ้ายนะครับก็จะลด speed นะครับนี่นะครับ มาดูปุ่มถัดมานะครับปุ่มให้คอมเพรสเซอร์เราต่อทำงานนะครับในกรณีที่เรา อยากให้เครื่องปรับอากาศเราเย็นนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเป็นแต่พัดลมนะครับหมายถึงว่าไม่อยากต้องการความเย็นนะครับ เพื่อจะไล่ความชื้นหรือก่อนจะดับรถประมาณสักก่อนถึงจุดหมาย บ้านเรานะครับหรือก่อนสัก สี่ห้า นาทีนะครับนี่กดปุ่มนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ระบบคอมเพรสเซอร์ก็จะตัดไปนะครับก็จะมีแต่พัดลมนะครับจะไม่มีความเย็นนะครับแต่ถ้ารถเราไม่เย็นก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าไฟสีเขียวขึ้นแสดงว่าคอมเพรสเซอร์ต่อทำงานนะครับระบบต่อทำงานนะครับมาดูปุ่มถัดมานะครับใช้อากาศหมุนเวียนภายในรถครับอากาศตัวนี้จะผ่านคอยล์เย็น นะครับแล้วก็เป็นลมเย็นออกเราออกมาให้เรานะครับตัวนี้ครับถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งนะครับ สีเขียวก็จะดับไปก็จะใช้อากาศจากภายนอกรถนะครับ คือจะไม่แนะนำนะครับบางทีฝุ่นมันเยอะนะครับบ้านเรานะครับ กลิ่นด้วยนะครับเราก็ควรใช้อากาศภายในรถดีกว่านะครับยกเว้นว่า เราไปบางที่แล้วอากาศแบบ บริสุทธิ์จริงๆนะครับอยากได้อากาศภายนอกก็ได้นะครับมาดูปุ่มถัดมานี่คือปุ่มไล่ฝ้า บังลมหลังนะครับหรือกระจกหลังของรถเก๋ง รุ่นนี้นะครับถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นการไล่ฝ้านะครับกรณีที่ฝ้าขึ้นเต็มนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็ยกเลิกนะครับนี่นะครับ มาดูนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือ ลม จะ ออกเฉพาะตรงหน้าอกถึงศีรษะนะครับ ถ้าเรากดนี่นะครับเราดูปุ่มนี้ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะออกลงข้างล่างตรง พื้นหรือตรงเท้าเรานะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับในการปรับนะครับเราก็กด หนึ่งครั้งก็การยกเลิกตัวนี้คือปุ่ม ปิดหรือดับแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตตอนหลังนะครับ อันนี้คือปุ่มอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติก็หมายถึงว่า เครื่องจะทำงาน อัตโนมัติให้นี่ครับ อัตโนมัติพัดลมนะครับเห็นไหมครับคือจะจับ ความ speed พัดลมเองนะครับ คือกรณีห้องเรา ร้อนๆยังยัง ยังไม่เย็นนะครับห้องภายในรถเก๋งเรายังไม่เย็นนะครับก็จะ speed แรงให้เรานะครับแต่ถ้า ห้องเริ่มเย็นแล้วก็จะ speed ต่ำให้เรานะครับ แต่ผมได้เปิดมาสักพักนะครับก็ ก็ speed ต่ำอยู่นะครับ speed สองแสดงห้องภายในโดยสารก็ เริ่มจะได้แล้วนะครับ ใกล้เคียงกับที่ตั้งไว้นะครับ ก็ถ้าเราจะยกเลิกก็มีสองกรณีนะครับก็คือกด ปุ่มนี้ หมุนปุ่มนี้นะครับปรับ speed พัดลมก็เป็นการยกเลิกอัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับหมุนนะครับ speed สามก็ยกเลิกแล้วครับ นี่ตั้งไว้ speed หนึ่ง อีกกรณีหนึ่งครับเรากดปุ่ม ปรับเปลี่ยนทิศทางลมนะครับ โดยลงเท้าบ้างโดยลงเท้าด้วยนะครับก็เป็นการยกเลิกอัตโนมัตินะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ มาดู ปุ่มถัดมานะครับ temp นะครับ คือนี่คือปรับอุณหภูมินะครับแอร์เราได้ อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เราหมุนซ้ายนะครับก็เป็นการลดอุณหภูมินะครับ ได้ทีละจุดห้านะครับเห็นไหมครับยี่สิบสามองศาเซลเซียสนะครับ นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับนี่ครับ ถ้าเราลดอุณหภูมิยิ่งต่ำนะครับพัดลมก็จะทำงานอัตโนมัติให้เราแรงให้เราเลยนะครับนี่นะครับยี่สิบสามเห็นไหมครับ ยี่สิบสองนะครับนี่ครับยี่สิบสององศานี่พัดลม speed ห้าให้เราเลยนะครับเห็นไหมครับอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ เพราะว่าต้องการอุณหภูมิต่ำนะครับ ลด พัดลมก็คือเพิ่ม speed ให้เราอัตโนมัติเพื่อจะให้ห้องเราเย็นเร็วๆนะครับ พอเราหมุนผมจะตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ นี่นะครับยี่สิบห้าองศานะครับ นี่นะครับมาดูปุ่มข้างล่างนะครับปุ่ม กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ถ้าเขียวติดสว่างขึ้นอย่างแสดงว่าทำงานนะครับแต่ถ้าเรากดหนึ่งครั้งก็ยกเลิกการทำงานนะครับเห็นไหมครับ ปุ่มนี้ได้เฉพาะ อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ถ้าเราเอาอากาศจากนอกรถปุ๊บ ปุ่มนี้ก็จะ ยกเลิกอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ที่ฝุ่นเยอะนะครับแนะนำให้ตั้งอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ก็แนะนำการใช้งานสรุปคร่าวๆนะครับ ก็เรา เปิดอยู่ในโหมดความเย็นนะครับเปิดให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ แล้วก็ใช้อากาศ หมุนเวียนภายในรถนะครับแล้วก็ตั้ง speed พัดลมตามใจชอบนะครับ ดูจะ นี่เห็นไหมครับ speed สี่ speed ห้าคือแนะนำตอนขึ้นรถใหม่ๆนะครับ เราตั้ง speed สูงสุดไว้เลยนะครับเพื่อไล่ ความร้อนภายในห้องโดยสารเรานะครับให้เร็วที่สุดนะครับนี่นะครับ แล้วก็ลมนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับจะเอาลงเท้าด้วยก็ได้นะครับ ก็ตัวนี้อุณหภูมิส่วนมากเราจะตั้งไว้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนบ่อยนะครับ อย่าง ก็มีเท่านี้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก่อนถึงที่หมายนะครับเราจะ ไล่ความชื้นภายในคอยล์เย็นนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานเครื่องปรับอากาศเราและลดกลิ่นอับและการเกิดเชื้อราแบคทีเรียด้วยนะครับ เราก็กด ที่ เอ ซี นี้ครับ ยกเลิกการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ครับแอร์ก็จะทำงานแต่เฉพาะพัดลมคอยล์เย็นนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะตัดระบบไปนะครับ ก่อนถึงจุดหมายสัก กิโลหนึ่งนะครับ ถึงถึงบ้านเรานะครับ หรือก่อนดับเครื่องสักห้านาทีก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อการยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับ เนี่ยนะครับแต่อย่าลืมกด ต่อทำงานด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานรถอีกครั้งนะครับ แล้วก็มาดูปุ่มสุดท้ายนะครับ ที่จะสาธิตยกเลิก หรือปุ่ม ปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ นี่นะครับ กดหนึ่งครั้งก็เป็นการปิดนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องปรับอากาศก็จะปิดไปนะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศก็จะไม่ทำงานนะครับ กรณีที่เราจะเปิดทำงานอีกครั้งนะครับ เราก็หมุน ตัว ปรับ speed พัดลมนี้ก็ได้นะครับ หรือกดที่ auto นี้ก็ได้นะครับ ก็ลองดูกรณีแรกก่อนนะครับ หมุนเห็นไหมครับทำงานแล้วนะครับ มาดูกรณีที่สองนะครับ เปิดที่ auto นะครับ ก็ทำงานแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิป ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ